สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำก็ยกขบวน TOYOTA ALTIS นะคะโฉมหน้าใหม่ยอดฮิตตลอดกาลของเรานะคะ มาให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ห้าถึงสิบ คันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำพามาทั้งเครื่อง หนึ่งจุดหก จี และเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะมาที่คันนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้พิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่าได้มาในส่วนของสีขาวและเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ด้วยใครที่กำลังตามหานะคะ TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เครื่องเร็วและแรงนะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาชมภายในกันเลยดีกว่านะคะโฉมหน้าก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่ minor change ที่เราคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าชมด้านในเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะอ่ะน้ำเข้ามานั่งด้านในให้ดูเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ตัวรองท็อปนะคะ แต่ว่าภายในนะคะเราได้มาในส่วนของภายในสีดำนะคะคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำเรียบร้อยเลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สะอาดสะอ้านเลยนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ ระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับสำหรับรุ่นนี้ และในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นั่นเองนะคะนี่ค่ะกุญแจรีโมทนะคะให้ถึงสองดอกเลยนะคะ เครื่องส่งเครื่องเสียงแอร์นะคะ และที่สำคัญนะคะบอกเลยว่า TOYOTA ALTIS ของเขาในส่วนของถุงลมนิรภัยความปลอดภัยมีให้ครบนะคะ เจ็ด จุดเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ มีครบนะคะ ไปชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และสำหรับด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังของเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ก็กว้างขวางนะคะ ไม่แพ้เครื่อง หนึ่งจุดหก เลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านนะคะ เบลมีมาให้นะคะ สามารถติดตั้งคาทรงคาซีทได้นะคะ ข้างหลังก็จะมีแอร์แบ็กให้นะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะนี่ค่ะ เสียบสาย ยู เอส บี ได้ถึง สอง ช่องเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ ตรงหัวเข่านะคะ ก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยศีรษะนะคะมือจงมือจับมีให้ไฟส่องสว่างด้านหลังนะคะ เรียกว่าครบครันแล้วก็นั่งได้ไม่แออัดเลยทีเดียวค่ะ และคันนี้นะคะ สีขาวปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัว E นั่นเองนะคะ น้องน้ำขายเพียงราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของคันนี้ก็ชี้มาจองได้เลยค่ะอ่ะ ยังมีอีกหลายคันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS วันนี้นะคะ อยากได้คันนี้ก็จองไว้ก่อนนะคะ หรือใครอยากได้นะคะ ในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะคะ และมาพร้อมกับตัว G ตัวท็อปโฉมหน้าใหม่ Minor Change นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะน้องน้ำพามาให้ลูกค้าได้เลือกหลายคันมากๆนะคะ มีราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ สี่แสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปจนถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นที่คันนี้ข้างๆน้องน้ำกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะโฉมหน้าใหม่ Minor Change นะคะแบบนี้เลย และคันนี้นะคะพิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ไมล์หลักหมื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาชมข้างในรถกันดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่น กว่านะคะ ลูกค้าขาอ่าใครที่อยากได้นะคะ ในส่วนของ Altis เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ตัว G ตัวท็อปเลขไมล์หลักหมื่นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังปุ่มสตาร์ทนะคะน้ำแนะนำเลยนะคะ เป็นคันนี้นะคะอย่าพลาดนะคะ ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เปิดวาบเข้ามาก็กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ ได้มาในส่วนของเบาะหนังสีเบจนะคะ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ก็มีมาให้ถึง สอง ช่องเช่นเดียวกันนะคะอ่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ รุ่น หนึ่งจุดหก จี คันนี้ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่น้อยค่ะสำหรับคันนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ รุ่นเดียวปีเดียวสเปคเดียวนะคะ และเลขไมล์หลักหมื่นนะคะ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหลังก็ได้มาในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังมาพร้อมกับล้อแม็กโรงงานนะคะ และยังมีอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น้องน้ำอยากนำเสนอลูกค้านะคะ ตามน้องน้ำมาเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้รุ่นนี้นะคะ ใครที่ขับรถนะคะยังไม่ได้ชำนาญมากๆนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ อยากจะบอกว่าสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้นนะคะ และภายในก็จะเป็นเบาะหนังปุ่มสตาร์ทเหมือนคันเมื่อสักครู่ที่น้องน้ำให้ดูนะคะ แต่ว่ามาชมด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราได้มาในส่วนของ กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะนี่จ้ะทุกๆคันนะคะจะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ เราให้มาในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ อยากได้เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ อยากได้กล้องมองหลังนะคะ เลือกได้เลยคันนี้ก็ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เราก็เน้นราคาประหยัดลงมาสักนิดนึงนะคะ เลขไมล์แสนต้นๆแสนหนึ่งหมื่นนะคะ เราขายเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าเราขายตามสภาพไมล์แท้นะคะ แล้วก็การใช้งานจริงนะคะ ตามน้องน้ำมาชมภายในรถคันนี้กันดีกว่านะคะสำหรับรถนะคะที่เลขไมล์หลักแสนต้นๆนะคะ เรามาชมกันว่าภายในนะคะของเขานะคะจะใหม่กริบขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะเปิดเข้ามาภายในก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ การดูแลรักษาความสะอาดต่างๆนะคะ ภายในเบาะหนังนะคะ ก็ ยังตึงเปรี้ยไม่มีร่องรอยขูดขีดข่วนใดๆนะคะ เหมือนที่บอกเลยนะคะสำหรับคันนี้ TOYOTA ALTIS ของเรานะคะ แอร์เออร์นี่ด้านหน้านะคะก็มี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้พร้อมนะคะ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีให้นะคะ เรียกว่าครบเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ โหมดโฮให้เรียบร้อยเลยนะคะ เรียกว่าครบครันสะดวกสบายมากๆนะคะ ปุ่มพุชสตาร์ทลำโพงด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ด้านหลังอ่ะไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะว่าเบาะยังใหม่ขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ใหม่กริบมากๆนะคะ นี่รุ่นนี้สะอาดสะอ้านนะคะสำหรับรถที่เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะคะ ภายในก็จะทำให้ดูกว้างแล้วก็สะอาดตามากๆนะคะ อ่ะ นี่ ยู เอส บี ก็มีมาให้ครบนะคะ ไฟส่องสว่างมีมาให้ครบ เบลเบิลนะคะ มีครบด้านหลังนะคะ เรียกว่าพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถมือสองพร้อมใช้คุณภาพเกรด เอ แน่นอนค่ะและสำหรับด้านท้ายห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระของเรานะคะ ก็สามารถสามารถนะคะเปิดจากกุญแจรีโมทนะคะ หรือเปิดจากฝั่งคนขับก็ได้นะคะนี่ค่ะ อ่านี่ง่ายๆเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะ ล้ออะไหล่ล้อสแปร์นะคะ โอ้โห ยางยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ อะไหล่ต่างๆนะคะ มีครบนะคะ ไปค่ะน้องน้ำพาไปชมทุกคันเลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะของ TOYOTA ALTIS นะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะมาดูกันว่ามีครบไหมมีครบนะคะล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ อะไหล่แม่รงแม่แรงต่างๆนะคะอ่ะผ่านไป มาที่คันนี้กันบ้างนะคะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ของเรานะคะนานๆจะมีเข้ามานะคะ บอกเลยคันนี้ได้มาในส่วนของสีขาวด้วยนะคะล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่รงแม่แรงนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ มีให้ครบครันสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ สีขาวของเราและคันนี้นะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ได้มาในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะคะ มีครบอ่ารถเดิมๆนะคะ ไม่มีติดกงติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ TOYOTA ALTIS ของเรานะคะ ส่วนมากเลยจะเป็นในส่วนของรถประจำตำแหน่งนะคะ รถผู้จัดการรถผู้บริหารนั่นเองนะคะ มาดูคันนี้อีก หนึ่งคันนะคะ ครบเช่นเดียวกันนะคะ ล้อนะคะ แม่แรงอะไหล่โอ้โห เรียกว่าได้มาครบเซตนะคะ อุปกรณ์ ยางสแปร์ยางอะไหล่แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ และสำหรับหัวใจสำคัญของรถทุกคันก็จะเป็นห้องเครื่องนั่นเองนะคะ และ TOYOTA ALTIS ของเรานะคะน้องน้ำพามาวันนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย และ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เป็นเครื่องเบนซินนั่นเองนะคะ สามารถเติมน้ำมันตั้งแต่ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า นะคะ ได้ครบหมดเลยนะคะ เบนซินต่างๆนะคะ และห้องเครื่องนะคะบอกเลยว่าเดิมๆนะคะคานนงคานหน้าสติกเกอร์รหัสคานต่างๆนะคะ ยังครบนะคะ ฝากระโปรงฝากระโปรงแผงกันความร้อนหรือแม้กระทั่งมาตรฐาน Toyota นะคะ บอกเลยว่ายังกริปนะคะอ่ะถัดมานะคะคันที่สองนะคะคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ห้องเครื่องสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนที่ลูกค้าเราจะรับรถนะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของหลงของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คแบตเตอรี่แบตเตอรี่ให้เรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถดูได้เลยนะคะ สติกเกอร์มาตรฐานมอกนะคะ แผงกันความร้อนนะคะ และสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆของเขานะคะ ต้องมีโลโก้ของ Toyota นะคะน็อตทุกจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยการกัดแกะแงะหรือว่าขัดแน่นอนนะคะอ่ะมาที่คันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด หรือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ของเรานั่นเองนะคะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ก็เช่นเดียวกันนะคะ ห้องเครื่องของเราสะอาดสะอ้านเอี่ยมอ่องนะคะ หัวน็อตนะคะ ทุกจุดจุดแต้มสีนะคะ ยังไม่มีร่องรอยนะคะ งัดแงะใดๆเลย เม็ดกลมเม็ดอาร์คสติกเกอร์ต่างๆ คานหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการชนแน่นอนนะคะ เป็นรถคุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะอ่ะตามมาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ตัวนี้ก็สะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ กริปนะคะนี่ค่ะร่องรอยซีลนะคะอ่ะนี่น้ำใช้เล็บจิกนะคะ ก็ยังเป็นนี่รอยบุ๋มนะคะ แสดงว่าเดิมๆของเขาเลยนะคะนี่ค่ะอ่ะทดสอบกันให้ดูนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะถัดมานะคะอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์แสนต้นๆนะคะ เดี๋ยวน้ำจะสตาร์ทเครื่องนะคะ ให้ฟังเสียงกันค่ะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของเครื่องนะคะ รถที่ขับไปประมาณแสนต้นๆนะคะ ยังนิ่งกริปนะคะ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องพันหกนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ เสียงนิ่มนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของนี่ค่ะบอกแล้วว่าเขาตรวจเช็คนะคะ ของหลงของเหลวให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะผ่านการใช้งานมาไม่เยอะนะคะ เรียกว่าใช้งานตามมาตรฐานเลยทีเดียวไม่มีร่องรอยดำหรือว่าสีดำเลยนะคะ หรือถ้าถึงรอบนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันโคกน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เรียกว่ารับประกันวารันตีให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสำหรับรถ TOYOTA ALTIS นะคะเป็นรถที่พร้อมใช้มากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ คิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กับขบวน Altis นะคะที่น้องน้ำยกมาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พันหกร้อย นะคะ หรือว่าเครื่อง พันแปดร้อย ตัว G หรือตัว E นะคะ เลขไมล์ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึง หนึ่งแสนต้นๆนะคะ การใช้งานก็ยังคุณภาพเกรด A อยู่นะคะ ราคาตั้งแต่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปจนถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์จัดง่ายอนุมัติไวด้วยนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ รีบโทรมาจองกับน้องน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 และก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอหรือแจ้งน้องน้ำมาได้เลยนะคะ ว่าดูมาจากช่องทาง YouTube นะคะ ได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มอีกแน่นอนค่ะ